สวัสดีค่ะ EP ที่ 46 แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ปากสวยมากเลยอ่ะ
สีชมพูไหม
เออ แล้วเรามาวัดอะไรอ่ะสีชมพูเหรอ
เราอยู่ วัด เขาเรียกว่าวัดทวีการะอนันต์หรือว่าวัด
สวยนะ อ่า สีชมพู
อะไรนะ หลายๆคนคงจะอยากรู้ว่าวัดอยู่ที่ไหนนะคะ ก็อยู่ที่
จะพูดง่ายว่าอยู่หลังตลาดไทยของเราเนี่ยแหละ แล้วก็ตรงมาเลย
ตลาดไทยก็รังสิตเหรอ
ตรง ใช่ค่ะ
โอเค
คลองหลวงเขาเรียกคลองหลวงนะ
คลองหลวง วัดสีชมพูจริงทุกอย่างสีชมพูหมดนะอ่ะ
ใช่ สีชมพูจริง
ทำไมเราไม่ใส่สีชมพูมาวะส้ม
ๆ <laughs> ก็ปากไง
สิ่งแรกนะคะ ที่เป็นสิริมงคลก็คือเราก็จะต้อง
ขึ้นไป
ขึ้นไหว้พระมหาเจดีย์ก่อนเนาะหลังจากที่เราไหว้ผ่านนั้นนะคะ
ใช่ ใช่
เดินขึ้นค่ะเพื่อนนั่นเขามีลูกศรอยู่ตรงนั้นเนี่ยเพื่อนส้ม
ไหนกันค่ะ อันไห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 น
เนี่ยมหาวิหารเจดีย์นี่นะคะ
อ่า
สวยจริงๆมันเป็นชมพูทองเลยอ่ะ
ทางเข้า ชมพูหมดเลย
สวยนะคะแต่พอมาเจอน้ำเงินนี้ <laughs> ขี้เหร่นะคะนี่ก็จะเป็นบริเวณอะไรคะเนี่ย
นี่น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะพระศพเหรอของท่านเจ้าวาด
อดีตท่านเจ้าอาวาสป่ะ
ใช่ใช่อดีตท่านเจ้าวาด
ชื่ออะไรอ่ะบอกให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ท่าน หลวงพ่อสมศักดิ์ ศรีทสาโล
ไปค่ะ
เพื่อนตั้งจิตอธิษฐานยกช้างไหม
อ่ะนี่เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานยกช้างค่ะ
ดูสิ โอ้ยยกลอยจ้า
มันปากมากเลยนะ
ยกลอยอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เขาบอกว่าอะไรนะ
ให้หนักให้หนักเหมือน ภูเขา
ครั้งที่สองอันนี้
ให้หนัก เออ
ขอยกครั้งขึ้น
อืม
เฮ้ย เฮ้ยจริงอ่ะ
อืม
เฮ้ย
ใช่ไหม มันหนักแบบเหมือนแบบ
มันหนักเลย
เออ
ดูมือบางคุงดิมาดูใกล้ๆดิ เนี่ยดูดิ
ดูความมือสั่น
เฮ้ยไม่ได้จริงๆเฮ้ยเป็นไปได้ โอ้ยเวียนหัว
เออไม่เหมือนจริง
<laughs> ไปดูกันค่ะเดี๋ยวเราจะหลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้ว
ใช่
เราจะไปไหว้พระราหู
นี้เขาบอกว่า เป็นพิธีลอดใต้โบสถ์ลอดใต้โบสถ์
เพราะว่าปังคุงก็คือพระราหูเข้านะคะปีจอ
เพื่อปัดเสนียดจังไรอะไรอย่างนี้
อ่ะ นี่เราก็คือกำลังจะ
จะทำพิธีลอดโบสถ์
ลอดโบสถ์นะคะ นี่นะคะ
ที่ทุกคนหมดทุกข์หมดโศก
เฮงๆนะคะอันนี้ก็คือเป็น
อะไรที่ไม่ดีติดตัวมาขอให้หลุดพ้นไปนะสาธ
ประตูเขาก็จะเป็น ไปค่ะไปพร้อมกัน
ุ
<laughs> แต่ว่าเพื่อนแต่มันเตี้ยมาก
ตูดจ้ะตูดตูด ตูดค่ะ
โอ๊ย
โอ้แต่แล้ว
เดี๋ยวจะให้ดูสภาพฟังคุณประสมซ่านะคะ
จะ
สม
ของค่ะ
ซ่าตัวเตี้ยก็จะง่ายหน่อย
ได้เอออย่างนี้
แต่ถ้าปังคุงมันจะยากนะคะ ทุกอย่างต้องมีอุปสรรคนะคะ
อ๋อ
มาเฮ้ย
อันนี้
เข้ามาแล้วเรามาหาโชคลาภให้เพื่อนหน่อย ตรงนี้จะเป็นจุดพักนะคะตรงกลางนู่นค่ะ CMC เลข8 8นะคะตัวเดียวเลยอีกอันหนึ่งไหม
แปดไหนดูแปดสิ
ขอดูก่อนว่ามีเลขไหม เลข8นะคะ อุ้ยดีด้วย
เดี๋ยวถ่ายไปเลขแปดถ่ายไป
เดี๋ยวถ่ายไปนะคะอีกอันหนึ่ง
ไออันนึง ต่อไปเลขอะไรคะ
25ค่ะ
เอา
เลขปังคุงเลย
ใช่25เดี๋ยวกลับให้เนาะ
แบบ
หมดโรคหมดภัยอะไรที่ไม่ดีขอให้มาลายสิ้นไป
ขอพูดตามขอพูดเหมือนเสียงหนูรัตขอให้หมดจู้หมดโจ ทำนี้ไปจบความสำเร็จ สาธุ นะ เย้ในก็จะมี
นี่มี
พ่อปู่นาคราชกับพระแม่ อะไรเขาเรียกว่า
น่าจะเป็น
พระแม่คงคา
พระแม่คงคาค่ะ
แล้วก็มีพ่อปู่พญานาค
เขาจะมาให้แบบว่าขอเข้ามาพระแม่คงคาเราทำอะไรไม่ดีลงน้ำลงท่าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขากำลังทำด้านนู้นนะ สวย
ก็ได้นี่ไงมีคาถา
มีคาถาไหว้นะคะ
เออ
สาธุสาธุถัดมาอีกด้านหนึ่ง ด้านนู้นเป็นช้างเป็นพระพิฆเนศไปเดินมาเพื่อนส้มยังไงคะ
ช้าง นี่ก็มี ตกกระจายมาเจอตะไคร่
มาเจอ
เมื่อกี้มอง
พี่ไข่
ไม่เห็นจริงๆ
เรามัวแต่ดูกุมารอยู่
ใช่ใช่หมดตกกระจาย
แล้วเราจะมาทำกรรมวิธีนะคะเดี๋ยวเราทำหน้าพี่ไข่แต่ว่าวันนี้เราจุดธูปไปเอ้ยไม่จุดธูปสิ
ใช่จุดประทัด
จุดประทัดอ่ะเพื่อนส้มโชว์ให้เพื่อนๆดู
จุดประทัด จุดประทัดที่บอกอ่ะ
ได้เลขนะคะ66518นะคะ กรรมวิธีในแบบฉบับปังคุงวันนี้นะคะอยู่กันที่วัดสีชมพูนะคะก็เราจะทำกันหน้าพี่ไข่นะเพื่อนส้มซาแน่นอนค่ะมีไหทองคำนะคะ
จ้ะ มีไข่ทองคำไม่ใช่
ไม่ใช่ ลำไย
ลำไย
ไหทองคำนะคะแต่จะเป็นปังคุงและส้มซ่าไหทองคำ
ไหทองคำ
ในนี้นะคะเราเอาหิน
นี่เห็นไหมครบนะ
จากวัดเขาดงยางนะฉะเชิงเทราหลายคนถามปังคุงว่าได้หินนี้มาจากไหนนะคะหินจากวัดเป็นหินบนภูเขาที่ปังคุงเคยไปขอโชคลาภนะคะแล้วเราขอ
หิน อะไร
ขอทางวัดมานะคะเพื่อเป็นสิริมงคลหาเลขให้กับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าได้เลขอะไรเฮ้ยต้องทำไงต้องหลับตาไหม
หลับสิอ่ะเราคนก่อน
อ่ะหลับ คนก่อนอ่ะให้เพื่อนส้มซ่าคนนะคะเดี๋ยวปังคุงหลับตา สาธุค่ะสาธุ
สาธุขอให้เข้าขอให้โดนอ่ะ
อ่ะ แต่เหมือนได้ยินเสียงเงินนะอยากหยิบเงินมากกว่า พอบอกเงินปุ๊บโทรศัพท์หล่นลงมาเลยค่ะ
เฮ้ยอะไร ไฮดรอลิกจ้า อ่ะมาค่ะหนึ่งแรก
เลขแรกค่ะ ตัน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 
เป็นแฟน
เลข5มาค่ะ
นะจ๊ะ
เลข5ต่อไปเลขต่อไปเผื่อเบิร์นเผื่อเบิร์น
อ่ะ เกลียดการหลับหน้า
มาค่ะ หลับตา
ทำหน้าทำตา
เลข4ค่ะ4ใช่ไหม 4ต่อไป
สี่ค่ะ อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
อ่ะ เลขสุดท้ายค่ะ
ต้องมาแล้ว
อุ้ย เลข8ค่ะ ต้องคูว่าต้องวันนี้มี8แน่นอนเลยอ่ะ
แน่นอน
อ่ะ
แปดอะไร
ก็สรุปเป็น5 4 8นะคะ
5 4
ถ้าซื้อ
อย่ามาทำตาโต
ปังคุงซื้อทุกเลขยกเว้น84กับ 85 81 82 83 86
ยกเว้น84 85นะ 81 82 83 86 87 87ก็ยัง
87ยัง87กับ89ยังอ่ะก็ให้เลือกเลขที่ชอบนะคะแต่ตังหงิดว่า8มา
แปดมา
8มาไหมวะ
เอาไม่แน่นะ
พี่ไข่ให้แน่นอนอ่ะ
ไม่แน่นะ
รางวัลที่1กันไปจบแค่นั้นแหละ
ใช่เออ อืม
อะไรยากมากมายอ่ะต่อค่ะเดี๋ยวไปถูแป้งกับเจ้าแม่ตะเคียนดีกว่าคนสวยยืนรอเราอยู่ค่ะ4คนด้านโน้น วีบ
ให้เขาโดนโดนนะเจ้าค่ะ ขอให้เขาโดนโดนนะคะแม่ค่ะ
โอ้ย
ทีเดียวอยู่
เห็นนะ
มาค่ะ มาค่ะ แม่เจ้าขาแม่เจ้าขา
เลยค่ะ กรรมวิธีในแบบฉบับปังคุงนะคะหน้าพี่ไข่ของเรานะคะ
นะพี่ไข่มีเลข
548นะคะ
548ค่ะแล้วก็ลอดใต้โบสถ์เสียงเซียมซีนะคะของปังคุงจะเป็น825
825ของส้มซ่าเป็น
ส้มจะเป็นเลข7 กับไม่มีก็คือ0แล้วกัน
7กับ0 นะ ไม่มี แล้วก็
ก็
ที่เราจุดประทัดพันนัด
จุดประทัดมี6 6
66518
518
ค่ะ
ใช่
เลือกเลขที่ชอบนะคะบอกตลอดไม่ต้องซื้อทั้งหมดไม่ต้องซื้อเยอะแต่ปังคุงซื้อเยอะป่ะวันนี้
มาก โอ้ยอันนี้ก็เอาวันนี้ก็เอาวันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยอันนี้ก็ถูก
อ่ะ เลขสวยไปหมดก็ ดังนั้นขอให้ทุกคนติดตามนะคะเหมือนคราวที่แล้วลูกเพจก็ถูกลูกเพจเราถูกเป็นแสนเลยนะงวดที่แล้ว
ไม่ต้องลูกเพจหรอกจ้ะ
เยอะมาก
บางคุณก็ใช่ย่อยนะ
นิดนึงนิดนึง
ฮะก็ใช่ย่อยนะ
ดังนั้นฝากติดตามกันด้วยนะคะก็ปากไม่ได้ไม่มีแรงไปนะคะ YouTube Facebook Twitter นะคะภาษาไทยเลยยกเว้นแต่ TikTok กับ Instagram นะคะเป็น
เกลียดคำว่า TikTok
TikTok นะคะชอบ TikTok นะคะจะเป็นภาษาอังกฤษนะ PAKMAIDAENG 555 นะคะ TikTok 555 3 ตัวนะคะส่วน Instagram เป็น 55554 ตัวนะคะแล้วต่อไปเราก็จะเป็น
ฮ่า
เพราะว่า
ไปเลย
บ้าแล้วนะคะเพราะว่าบ้าแล้วนะดังนั้นก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามมาขอบคุณทุกคนมากเลย EP ทุก EP คนดูเยอะจริงๆว่ะ
เยอะ
บ้าๆบอๆก็ดูไม่ต่ำกว่า 2-3 พันนะคะก็ขอบคุณมากกราบขอบคุณมากเลยค่ะ
กราบกราบ กราบค่ะกราบงาม
แต่จะกราบขอบคุณมากวันนี้กรุณากดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ
ใช่ ไม่ใช่หรอกบางคนแบบดูเพลินไงดูเพลินแล้วลืม
บางคนเขาดูแต่ไม่ได้กดก็อันนี้ก็ไม่ว่านะเอาจริงๆแต่ว่า
เออ ไม่เป็นไรขอให้ด
รบกวนูกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะไปกดใน
จ้ะ
Facebook ใน YouTube ให้ด้วยนะคะ
YouTube
YouTube ก็คือจริงๆ1,000 คนแล้วแหละแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ไลฟ์สดจริงๆหลายคนก็อยากให้ปังคุงไลฟ์ผ่าน YouTube นะคะแต่ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์โซเชียลไม่ค่อยเก่งอะค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะดังนั้นบ๊ายบายบ๊ายบายรวยแน่งวดนี้รู้สึกปากเลยสีชมพู ชมพู